สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 25 กรกฎาคมปี 2566 นะครับผมก็มีข้อมูลน่าสนใจหนึ่งเรื่องเลยสำหรับผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่า สืบเนื่องนะครับจากทางด้านของรายการที่น่าสนใจนะครับหลายท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่าวงเงินนะครับค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อเดือนเนี่ยนะครับผมนะมันยังไม่ครอบคลุมนะถึงคนที่อยู่ต่างจังหวัด วันนี้เนี่ยนะครับผมมีข้อมูลน่าสนใจเลยสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะนะครับซึ่งทางด้านของคลังเนี่ยนะครับเปิดทางเนาะให้ผู้ประกอบการได้สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับน่าสนใจไม่ว่าจะเป็น2แถวนะรถแดงต่างๆนะครับนะหรือว่านะรถประจำทางที่หลายท่านอาจจะขึ้นนะระหว่างนะครับจังหวัดไปอำเภออะไรเงี้ยนะครับก็น่าสนใจเลยเกี่ยวกับในเรื่องของรายการตัวนี้นะครับเพราะว่าวงเงินไม่น้อยนะ750 บาทเนี่ยนะครับก็สามารถช่วยสำหรับนะครับผู้ที่ใช้โดยสารนะเขาเรียกว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขกันสำหรับในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการนี้กันนะครับกระทรวงการคลังเปิดทางผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะนะครับสมัครเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่ม1สิงหาคมปี 2566 นะครับซึ่งก็เป็นเดือนหน้านี้นะ1สิงหาคมนะครับเดี๋ยวมาเช็คเงื่อนไขว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการจัดสรรประชารัฐสวัสดิการวงเงินค่าเดินทางครับผ่านระบบขนส่งสาธารณะ ภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 วงเล็บโครงการเนี่ยที่มีคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ปี 66 นะครับจำนวนวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะรวมนะครับ750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งสามารถใช้โดยสารนะครับได้กับระบบขนส่งสาธารณะ โดยไม่จำกัดวงเงินตามประเภทนะครับได้แก่อะไรบ้างซึ่งก็จะมีรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะฮะที่เรียกว่าขสมก.นะครับรถบริษัทขนส่งจำกัดนะครับอันนี้เป็นบขส.รถไฟฟ้าบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดวงเล็บมหาชนนะครับรถไฟฟ้ามหานครนะครับผมหรือว่าบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินจำกัด รถไฟนะครับ รถเอกชนร่วมขสมก.รถเอกชนแล้วก็ส่วนราชการกรุงเทพมหานครนะครับรถเอกชนร่วมบขส.
แล้วก็รถเอกชน รถสองแถวรับจ้างนี่นะฮะแล้วก็เรือโดยสารสาธารณะนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการวงเล็บผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยสามารถใช้บริการโดยระบบขนส่งสาธารณะได้เฉพาะระบบขนส่งสาธารณะนะครับข้อที่1ถึง4นะครับก็แน่นอนนะเพราะว่า เขาใช้เป็นประจำนะครับเพื่อให้การจัดสรรสวัสดิการครอบคลุมถึงระบบขนส่งสาธารณะตามข้อที่5และข้อที่8นะฮะเป็นไปตามมติรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับได้ร่วมกับหน่วยงานภายใต้กระทรวงคมนาคมได้แก่กรมขนส่งทางบกกรมเจ้าท่านะครับขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะตามข้อ5และข้อที่8นะครับตามลำดับเนาะมันมี8ข้อนะถ้าเราดูนะครับข้อที่1ข้อ2ข้อ3ข้อที่4นะเพราะนั้นข้อที่5ถึงข้อที่8เนี่ยก็ได้แก่นะครับรถเอกชนร่วมขสมกถูกไหมครับรถเอกชนนะครับหรือว่าส่วนราชการกรุงเทพรถเอกชนร่วมบขส.รถเอกชนต่างๆนะครับรวมไปถึงรถ2แถวรับจ้างเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเขาจะต้องใช้บริการเนาะนะครับรถ2แถวนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับเป็นสิ่งดีมากแต่ว่าอาจจะไม่ได้สายนะฮะเหลือในเรื่องของการใช้ก็คือสิงหากันยา2เดือนตามที่แจ้งไปนะครับ ก็ถือว่ายังได้ใช้สิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าถ้ามาเร็วกว่านี้เนี่ยมันจะดีนะฮะนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการให้บริการเพื่อเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะครับหากดำเนินการแล้วเสร็จตามขั้นตอนครับผู้ประกอบการก็จะสามารถเปิดให้บริการรับชำระเงินจากผู้ที่ใช้สิทธิ์ตามโครงการได้นะครับผมวันนั้นก็รอดูนะครับโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่าผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะกลุ่ม 5-8 นะครับทุกรายที่มีความประสงค์จะสมัครเข้าร่วมบริการนะครับแก่ผู้ที่ใช้สิทธิ์ตามโครงการก็จะต้องติดต่อขอรับฟอร์มการสมัครนะครับแล้วก็สมัครผ่านหน่วยงานกำกับดูแลเท่านั้นซึ่งมีรายละเอียดสมัครดังต่อไปนี้เดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับผู้ประกอบการรถเอกชนร่วมขสมก.รถเอกชน แล้วก็ส่วนราชการกรุงเทพมหานคร รถเอกชนร่วมบขส.และก็รถเอกชนนะครับรวมไปถึงรถ2แถวรับจ้างนะฮะลำดับ 5-7 นะสามารถสมัครเพื่อเข้าร่วมเป็นผู้ให้บริการแก่ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับตามโครงการได้ที่สำนักงานขนส่งผู้โดยสารกรมขนส่งทางบกนะครับโทร 02 271 8522 ต่อ 3508 หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดนะได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลาราชการ 8:30 น ถึง 16.30 น.นะฮะผู้ประกอบการเรือโดยสารสาธารณะลำดับที่8ก็สามารถสมัครนะครับเพื่อเข้าร่วมเป็นผู้ให้บริการแก่ผู้ที่มีสิทธิ์ตามโครงการ ได้ที่สำนักงานมาตรฐานทะเบียนเรือกรมเจ้าท่านะสามารถโทรเบอร์ 2 3 3 1 3 1 1 ต่อ 288 นะครับหรือว่าสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานะครับก็ได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับเวลา 8:30 นถึง 16.30 น.อันนี้ก็แจ้งกันนะอันนี้สำคัญครับเพราะนั้นเน้นย้ำนิดนึงสำหรับในส่วนของนะครับผู้ที่จะดำเนินการนะครับเน้นนิดนึงครับรถ2แถวรับจ้างเนี่ยยังไงถ้าท่านอยากจะเข้าร่วมโครงการนะครับเพื่อจะช่วยเหลือนะครับคนที่ต้องบอกว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตรงนี้อยู่แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเข้าไปนะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพื้นที่กรมขนส่งทางบกนะก็ไปติดต่อนะอันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่1สิงหาคมนะครับผมเป็นต้นไปก็เข้าร่วมโครงการกันได้นะครับนะเพราะว่าจะเอื้อต่อสิทธิ์ตรงนี้นะ750บาทไม่น้อยนะครับท่านนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มาแจ้งกันในวันนี้นะสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับผู้ที่ใช้สิทธิ์นะครับรถ2แถวรับจ้างอยู่แล้วต่างจังหวัดเนี่ยมีวิ่งกันอยู่แล้วนะก็เอื้ออำนวยความสะดวกตรงนี้ให้กับนะครับทางด้านของประชาชนผู้ที่เขาได้สิทธิ์แต่ว่าก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์750 บาทสักทีนะเนื่องจากก็ไม่รู้จะไปใช้ที่ไหนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีนะสำหรับในเรื่องของรถ2แถวที่วิ่งใช้หรือว่าให้บริการประชาชนกลุ่มนี้อยู่แล้วเนี่ยท่านได้เปรียบเลยนะครับเพราะนั้นก็อย่าลืมสำหรับในเรื่องของการสมัครเข้าร่วมโครงการตรงนี้ครับประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเอาละวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็มีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีการอัปเดตสิทธิประโยชน์สำคัญก็อย่าลืมติดตามช่องเราไว้นะครับเดี๋ยวยังไงมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ